ขอนำพาท่านผู้ชมผู้มีเกียรติพบบาทการแสดงจากจิ้งหรีดขาววงเทวัญปรบมือสักครั้งเป็นแรงใจครับ สวมบทบาทเป็นวิไลรัตน์สับเปลี่ยนกับน้องเมษาณประพัฒน์วงเทวัญครับ ฝากร้านเจอาช็อปของจิ้งหรีดขาวด้วยนะครับอยู่ในซอยตลาดใหม่ตลาดสดนะฮะทางเข้าบ้านกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญครับ ชุด สวยๆให้เช่า ราคาถูกถูกแต่คุณภาพดี บริหารงานโดยเจ๊กบ ลูกกบทอง ไปใช้บริการกันได้นะครับ ขอบคุณชมรมลูกพระคุณสันด้วยนะครับ เจ้าของรถบอใบไม้ชอชิงเก้าสามเจ็ดสอง ไปขยับรถด้วยนะฮะ
ออกแล้วจ้าแม่จ๋า
ใบไม้ชอชิงเก้าสามเจ็ดสองขยับรถด้วย
ซุ้มเสียงแหบแม่ไปต้องกราบประทานอภัยด้วยนะคะ วิไลเอ้ย วิไลลัก ให้คิดหนัก หรือชะไหน เป็นห่วงพี่รัก สิริชัย สุดจะบรรยาย เอื้อนเอ่ย หวังว่า ดอกรัก คงจะไม่ลวงเรานี้ แสนห่วง จังเลย
บทบาทการแสดง